สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลบีมอีกแล้วนะคะ วันนี้บีมพามาชมรถเก๋งค่ะ ได้สีขาวนะคะ ได้ปีใหม่ไม่น้อยนะคะ ไม่หลักหมื่นเลยคันนี้เป็น Yaris ATIV หนึ่งจุดสอง นะคะ ตัว Entry นะคะ ปี ยี่สิบ นะคะ เดี๋ยวบีมพาไปชมรอบคันกันดีกว่าว่าเป็นไงบ้างค่ะ เริ่มที่ข้างหน้าเลยค่ะ กระจังหน้าตัวนี้จะเป็นโทนสีดำเงานะคะ และมีโครเมียมตัดเล็กน้อยนะ แล้วก็ส่วนไฟค่ะ ตัวนี้จะเป็นไฟตาฮาโลเจนนะคะ กระจังหน้าสีดำนะคะอ่ะเดี๋ยวพาไปชมกันด้านข้างกันดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ด้านข้างค่ะยางเป็นขอบ สิบห้า นะคะ ส่วนไฟตาเลี้ยวนะคะ ไฟตาเลี้ยวเป็นไฟตามดนะคะ คิ้วกันสาดตกแต่งมาให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนมือจับนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แล้วก็ใส่กันรอยเข้าไปให้เรียบร้อย แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ไม่ชอบสีดำนี่สามารถเปลี่ยนให้ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวไปชมด้านหลังกันดีกว่านะคะ กระจกนะคะ กระจกรุ่นนี้จะเป็นแบบไล่ฝ้านะคะ เสาอากาศมาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับโฉมนี้ สัญลักษณ์โลโก้ Yaris ATIV มีให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ที่เก็บของเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวมิมพาไปชมด้านในกันดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างด้านในนั้นสวยมากเพราะว่าไมล์กิ๊บไมล์หลักหมื่น อ่ะ ข้างในค่ะจะเป็นเบาะผ้าจากศูนย์โตโยต้าเลยนะคะสำหรับโฉมนี้ คันนี้แจ้งไว้ก่อนนะคะ ได้ดอกเบี้ยรถโดนใจจาก ที ที บี ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ผ่านการตรวจเช็คสภาพเรียบร้อย สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะ ใครที่เครดิตดีบอกเลยดอกเบี้ย เน็ตสดๆให้เลยนะคะอ่ะคันนี้ไมล์เพียง แปดหมื่น โลเท่านั้นนะคะ ลูกค้าขาใครที่อยากได้นี่มาเลยเดี๋ยวผมพาไปชมด้านหลังกันดีกว่าค่ะ ด้านหลังค่ะ เบาะสวยนะคะ อยากให้ลูกค้าแต่อยู่ต่างจังหวัดหรือใกล้เคียงที่ตามหารถงวด หกพัน กว่าบาท หกพัน ปลายๆนะคะ เข้ามาชมทดลองขับได้เลยค่ะ ดี เอส ยนต์รถกระจายนะคะอ่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะคันนี้นะคะ ติดต่อเซบิมมาได้นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สอง สาม สี่ สี่ ค่ะ หรือ location นะคะ นัดชมรถจริงได้ทดลองขับได้ค่ะ ร้านติดกับปั๊มเชล เส้นโรบินสันสกลนครนะคะ หรือ ช่องทางการติดต่ออื่นๆค่ะ Facebook ค่ะ YouTube TikTok ไลน์ แอด แล้วก็ขายดีนะคะ รถที่ร้านมั่นใจได้เลยว่าเป็นรถเกรด A แน่นอนค่ะ